โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Saints Row นะครับ วันนี้จะมาป่วนเมืองนะครับ ไม่ได้จะมาทำอะไร ผมใช้ skin Deadpool เนอะโหลดมาจากเวิร์กช็อปของ Steam นะครับ คือเกมนี้ผมเล่นจบไปแล้วแต่นั้นเผลอลงแบบ save ทับ save ที่จบแล้วอะครับ เลยต้องแบบตอนนี้เล่นได้นิดหน่อยเองนะครับ ว่าจะเริ่มเล่นใหม่อยู่เหมือนกัน มีใครสนใจอยากดูเกมนี้ไหมครับ เฮ้ยรถยังขับได้ ชนเลย คือที่เรามีพลังวิเศษแบบนี้คือเราอยู่ในโลกจำลองนะครับ ก็เหมือนแบบ The Matrix อะไรแบบนี้นะครับ หนังแบบ The Matrix แบบนี้ คือพลังมันมีเยอะกว่านี้ครับ แต่ว่า ผมยังได้ไม่ครบนะครับ ก็น่าจะเริ่มเล่นใหม่หมดเลยตั้งแต่แรก มีใครสนใจอยากดูไหมครับ ใครสนใจก็เมนไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ก็จะมาเล่นตั้งแต่แรกจนจบเลยครับ ครับ ขอบคุณครับ